ต้องบอกว่าคนที่นี่น่ารักมากๆนะครับเหมือนกับเพลงที่เซนได้ร้องไปนะครับ แต่ว่าเหมือนจะไม่ยอมรับในความน่ารักขอเช็คเสียงหน่อยน่ารักจริงไหมครับ ขอดังกว่านี้ได้ป่ะ น่ารักจริงๆไหมครับ เหมือนจะแผ่วลงนะ <laughs> สงสัยจะเหนื่อยเพราะว่าเต้นกันหนักมากเลยนะเมื่อกี้ทุกคนเต้นกันเต็มไปหมดเลยนะ หรือว่าหรือว่าใส่แว่นแล้วก็เลยมองไม่เห็นไม่ไม่ต้องไป <laughs> ครับผม ถอดแว่นถอดแว่น เดี๋ยวเราจะมีการประมูลกันเกิดขึ้นนะครับระหว่างแว่นอันนี้นะครับเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ <laughs> แค่เริ่มต้นก็ยังไม่มีใครประมูลเลยนะครับก็ วันนี้ดีใจมากๆนะครับต้องขอบคุณเซ็นทรัลพลาซ่าที่พิษณุโลกนะครับที่ทำให้มีเวทีดีๆแบบนี้นะครับให้น้องๆได้มาประกวดได้มาโชว์ความสามารถนะครับแล้วก็ที่สำคัญให้เซนได้มาเจอกับชาวพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้เยอะๆนะครับฝากไปถึงกับพี่ๆนะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนการจุดประกายกับจุดฝันให้กับน้องที่มีฝันเหมือนกับเซนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเซนก็ไปแบบประกวดตามที่ต่างๆนะครับก็นี่ก็เป็นเหมือนกับอีกเวทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะ